สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตร2ตัวบน ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์เข้าไปอ่านใน คอมเมนต์ก็เจอ FC ขอสูตรครบ3ตัวบนนะคะ ชุดวัดดวงนะคะ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้เลยนะคะ อาจารย์จะวาง ครบ3ตัวบนนะคะ ระยะวัดดวงเลยเนาะ ทีนี้มาดู2ตัวบนสูตรที่อาจารย์ตั้งใจจะวางให้ก่อนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุดนะคะ อาจารย์ทำคำนวณมาของปี 2567 นะ เพิ่งจะเริ่มเข้ามาประมาณ10 งวดนะคะท่านผู้ชม10 งวดเนี่ยเพิ่งจะเข้านะ มาดูตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะงวดที่1งวดที่1นะคะอาจารย์คำนวณสูตรนะคะแบบ2ตัวบน36ชุดโต๊ดนะ อันนี้จะหมายความว่าเวลาเราชอบตัวเลขอะไรก็ตาม1ตัวนะคะเป็นเลขวิ่งนะคะที่ชอบมาที่10หน่วย เราก็จะดูที่ เสียงหมาเห่าอะไรเนาะเสียสมาธิอาจารย์หมดเลยเนี่ย อ่ะ งวดที่1เนาะ ออกมาที่395นะคะตัวเลขก็คือ6 6 7 8 9 0 1นะคะแล้วก็7 6 5 4 3 2แบบนี้นะคะตัวเลขที่คำนวณมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเราจับไขว้คู่นะเราจะเจอคู่ที่395ใช่ไหมเจอคู่95จะอยู่คนละบรรทัดกันนะคะ งวดนี้จะเป็นงวดเดียวที่มาตรงนะคะก็คือ95แบบนี้นะ95ใช่ไหม3 3 9 5เลยเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยเนาะ395แบบนี้นะ395นะ มีหลักร้อยอยู่ในตรงนี้ด้วยนะ จะไม่มีเลขอะไรเดี๋ยวดูซิหลักร้อยจะอยู่ในนี้ทุกงวดหรือเปล่า มีร้อยด้วยเนาะอันนี้ต่อไปงวดที่2อันนี้เป็นสมุดเก็บสูตรนะคะเขียนมากไม่ได้เนาะก็ประมาณนี้แหละ งวดที่2อาจารย์ก็คำนวณมาได้3 4 5 6 7 8นะแล้วก็4 3 2 1 0แล้วก็9ออกมาที่03นะคะ03 603นี่603มีเลข6นะ อันนี้นะมันจะมีลักษณะแบบ อันนี้ตรงนะอันนี้กลับนะคะนี่กลับแล้วตอนนี้ที่มาทั้งหมดเนี่ยถ้าไม่คิดตรงด้วยจะมีกลับทุกงวดเลยค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่งวดที่เดี๋ยวอาจารย์ติดดาวนะงวดที่2เนี่ย ถือว่าเป็น กลับนะ ถ้าไม่ติดก็คือเป็นตรงไปเนาะ กลับต่อไปงวดที่3นะคะ ก็ตามนี้เลย5 6 7 8 9 0 6 5 4 3 2 1นะคะแบบนี้ออกมาที่626อันนี้ก็เป็น26นะ26นี่คนละบรรทัดกันนะคนละบรรทัดกันแล้วก็เอา6ตัวนี้ก็ได้ ก็ถือว่ามีหลักร้อยด้วยนะ3งวดแล้ว ต่อไป งวดที่4นะ งวดที่4เราก็ คำนวณมา1 2 3 4 5 6กับ2 1 0 9 8 7ออกมาที่4 8 1นะเนี่ยคนละบรรทัดกัน8กับ1อันนี้ก็กลับอันนี้ก็กลับนะติดดาวเลยนะถ้ากลับนี่ติดดาวนะคะเนี่ย อันนี้ก็กลับนะเนี่ย8 1ไงเนี่ยกลับติดต่อกัน3งวดแล้วท่านผู้ชม ใครได้ชมคลิปนี้ก็โอเคเนาะ เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 6อยู่คนละบรรทัด4เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง โอเค เลขแนวทางของหลักร้อยก็อยู่บรรทัดเดียวกับข้างบนนี้ ฝนตกท่านผู้ชม ฝนตกไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวไฟยังไม่ดับโอเคลุยต่อวันที่5 8 9 0 1 2 3นะแล้วก็ตรงนี้ก็9 8 7 6 5 4นะนี่ ออกมาที่598อันนี้จะเอาเป็นกลับก็ได้นะ9 8 9อยู่นี่แล้วก็8อยู่นี่หรือจะเอาเป็นตรง98ตัวนี้ก็ได้แต่ว่าอาจารย์เห็นกลับมันเยอะขอเป็นกลับแล้วกัน แล้วงวดนี้เราจะได้เดาทางถูกว่าเป็นเอาเป็นแบบกลับเลยนะเดี๋ยวอาจารย์จะตลบให้มาเป็นตรงให้นะเนี่ยแบบนี้นะ9เอาตัวนี้นะ8เอาตัวนี้ขอเป็นกลับต่อเลยนะคะกลับติดต่อกันมาอีกเป็น4งวดแล้วนะคะ4งวด ต่อไปงวดที่6 3 4 5 6 7 8 กับ 4 3 2 1 0 9อย่างเงี้ยท่านผู้ชม เราก็ทำแบบนี้เสร็จร้อยปุ๊บเราก็มาดูตัวออก1 1 6เนี่ยอยู่คนละบรรทัดกัน1อยู่ข้างล่าง6อยู่ข้างบนอันนี้ก็ถือเป็นกลับอีกนะคะเอาเป็นกลับให้หมดเลยนะ มีตรงแค่งวดเดียวนะคะงวดแรก ต่อมาเนาะงวดที่7 9 0 1 2 3 4นะก็ตัวนี้ก็0 9 8 7 6 5ไง อันนี้เราก็ทำเป็น ออกไป3ตัวตรงนะ6 6 9 0ใช่ไหม เราก็ได้90มาทั้งกลับทั้งตรงนะแต่อาจารย์ขอเป็นกลับนะคะก็คือ9อยู่นี่0อยู่นี่ถ้าเป็นตัวตรงจะเป็น90คู่นี้นะอาจารย์ขอกลับนะคะเพราะว่า มันกลับมาติดกันเนี่ย5งวดแล้วเท่าไหร่เนี่ย5งวดแล้วเนี่ยงวดนี้เป็นงวดที่6เพราะว่ามัน7งวดใช่ไหมมันตรงไปงวดเดียวฉะนั้น6งวดนี้ละ6งวดนะนี่ค่ะขอเป็น9ตัวนี้0ตัวนี้นะ90โอเคเนาะ ต่อมานะคะ งวดที่8งวดนี้อยากให้ FC ถูกไปเลยนะคะเพราะเราไม่อยากรอนะถ้ารอนานเนี่ยเดี๋ยวมันหลุดอะไรแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ต่อไปงวดที่8ตัวที่อาจารย์คำนวณมาได้ก็9 0 1 2 3 4แล้วก็0 9 8 7 6 5นะคะออกมาที่5 9 3นี่ค่ะ9อยู่นี่3อยู่นี่ ถ้าเอา9ฝั่งนี้3ฝั่งนี้มันไม่มีนะคะท่านผู้ชม เอานี้ก็กลับอีกแล้วนะคะขอเป็นกลับ เนี่ยกลับติดต่อกัน7งวดแล้วนะคะ7งวด ต่อไปนะ มาดูงวดที่9เลยนะคะงวดที่9งวดที่9ก็2 3 4 5 6 7นะ แล้วก็อีกอันนึงก็3 2 1 0 9 8คนละบรรทัดกันนะออกงวดที่แล้ว504เลยนะ504ยังเข้าอยู่นะท่านผู้ชมก็คือคู่นี้นี่5 504ออกเป็นแบบนี้แล้วสามเหลี่ยมเลยเนาะ504หลักร้อยยังไม่ต้องนะคะเดี๋ยวอาจารย์สอนหลักร้อยให้เอาแบบ3ตัวเลยเนาะเอาแบบ3ตัวเดินดี เราจะเอาทั้งหมดเลยก็ได้หรือว่าจะเอาเฉพาะตัวชนก็ได้มีอยู่2สูตรนะแบบ3ตัวนะคะ สูตรเก่ากับสูตรใหม่นะเดี๋ยวสอนสูตรให้ด้วยอย่างเงี้ย9ใช่ไหมอันนี้04ก็ถือเป็นตัวกลับใช่ไหมเนี่ย9งวดนะคะท่านผู้ชมกลับมาทั้งหมด8งวดนะมีอยู่เข้าตรงแค่งวดเดียวนะโอเคแบบนี้เลย กำลังเดินดีนะของวดนี้งวดเดียวนะเอาจัดจะไปเลยนะ ทีนี้ก็มาดู เปิดข้างนอกนะเดี๋ยวมันโดนกล้อง มาดูงวดที่10นะคะงวดนี้ งวดที่10เนาะเนี่ยอาจารย์คำนวณให้นะคะท่านผู้ชมก็คือ 1 2 3 4 5 6 กับ 2 1 0 9 8 7 โอเค อันนี้เป็นสมุดเก็บสูตรขอเก็บไปก่อนนะเราเอามาสมุดที่เรากำลังเรียนกันงวดนี้ก็คือ1 กรกฎาคมนะคะสูตร2ตัวบน36ชุดนะเป็น36ชุดโต๊ดแต่ในที่นี้มันเข้ามากลับทุกงวดเลยถ้างวดนี้เป็นกลับอีกนะคะสูตรคำนวณมาได้คือ1 2 3 4 5 6 2 1 0 9 8 7ดีค่ะอันนี้รอผลเลยเนาะใครชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูนะคะตัวนี้ ฝนหยุดฝนเบาลงแล้วตะกี้มาอย่างแรงไงท่านผู้ชม ดีนะอยู่ในห้องเก็บเสียงหน่อย ตอนนี้นะ อาจารย์จะเอาฝั่งข้างล่างเนี่ยเป็น10แล้วฝั่งข้างบนเป็นหน่วยนะคะ เอานี้ไปก่อนรอบแรกอันนี้ก็คือให้ท่านผู้ชมไปคิดคำนวณเอาเองเลยนะคะว่าจะเอาตัวไหนเป็นหลัก10จะเอาตัวไหนเป็นหลักหน่วยฮะทีนี้อาจารย์จับให้เนาะจับเป็นตรงนะให้เพราะว่ามันได้กลับทุกงวดเลยไหมกลับเราก็จะเอาข้างล่างที่แถว2 2 1 0 9 8 7เนี่ยเอามาเป็นหลัก10แล้วเอา1 2 3 4 5 6เป็นหลักหน่วยเราจับแบบนี้จะจับแบบตรงนะคะจับตรงให้เลยนะงวดนี้เข้าตรงเลยนะเพราะว่าอาจารย์สลับไม้บรรทัดให้แล้วนะ แล้วชอบก็กลับตัวด้วยแล้วกันนะชอบก็กลับตัวด้วยนะเพราะว่ามันมาตรงแค่ ตัวที่เป็นตัวอย่างนะแค่งวดเดียวแต่อันนี้อาจารย์จับตรงให้แล้วนะคือสลับแล้วเอาแถวบรรทัดล่างมาเป็นหลัก10เอาบรรทัดบนมาเป็นหลักหน่วยให้จับมาได้ทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ทั้งหมด6 6 36ชุดนะ36ชุดแล้วก็ ถ้าแต้มเดินต่อเนาะ เราก็จะมีสิทธิ์ถูกนะเพราะนี่เป็นคู่ท้ายเลย คลิปเมื่อสักครู่ที่อาจารย์วางไปให้มันจะเป็นแนวทางของ คู่โต๊ดนะเดี๋ยวอาจารย์ใส่ชื่อช่องอะไรเรียบร้อยก่อนแป๊บหนึ่งโอเค เดี๋ยวอาจารย์ ลดหน้าจอนะคะลดหน้าจอลงไปไม่รู้จะตัวเล็กมากไปไหมพอจะเห็นด้วยกันหรือเปล่านี่ค่ะพอเห็นเนาะ มาดูนะคะ ทั้งหมด36ชุดโต๊ดเนี่ยเราจะรอผล1 กรกฎาคมนะของ Me De Channel อันนี้แต้ม2ตัวบนเราจะมี0 1 2 3 4 5 6อาจารย์ใช้แต้มสูตรเก่านะคะเดี๋ยวอาจารย์สไลด์ให้ดูนิดนึง แต้มรวมอุ๊ย ติดแม็กแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะก็เป็นสูตรนี้แหละ เคยหลุดไปครั้งเดียวนะคะท่านผู้ชมเนี่ย ตามนี้เลย ก็คือ มองไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ คนจะสอนก็ยังมองไม่เห็นตัวเลขเลยขอเบิ้ลขึ้นมาหน่อยเอาเฉพาะจากหลุดไปเนาะ ก็กลับมาเดินนะคะก็คือ8 1แต้ม9 9 8เป็น17 1 6เป็นแต้ม7 9 0แต้ม9 9 3เป็น12 0 4แต้ม4นี่ค่ะก็ยังอยู่ในพัวพันอยู่เอาทั้งหมดนี่เลย0 1 2 3 4 5แบบล็อกเก่านะนับเรียงตัวนะท่านผู้ชมนี่ค่ะ แล้วก็เข้ามาระยะยาวเลยนะนี่ตั้งแต่4 5 3 53ก็แต้ม8นะ782นะแต้ม0นะคะ นี่โอเคเนาะแบบนี้แหละ ก็มาเขียนให้เลยแต้มก็คือ ตรงนี้นะเนี่ย0 1 2 3 4 5 6โอเคนะจบ นี้เราก็มาดูตรงนี้นิดนึง ลดให้มันเห็น ให้ครบให้หมดนะเยอะมากไม่ได้เดี๋ยวมองไม่เห็นนะ มาดูนะคะ อาจารย์นะคะชอบแนวทางที่ ติดนะคะเลขติด10หน่วยนะ ที่มี2 4 5 2 4 5เข้าทุกงวดเลยค่ะท่านผู้ชม2 4 5 10หน่วยนะเอา3ตัว สูตรที่ผ่านมาอาจารย์วางให้10หน่วยมันมีอยู่2ตัวใช่ไหม7กับ7กับ9ชอบมาที่10หน่วยแต่ว่าถ้า9ไม่มีในระยะวัดดวงก็จะเหลือเลข7ตัวเดียวแต่วันเสียวกลัวหลุดนะอาจารย์ก็ขอใช้เป็น3ชุด3ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม ตัวเล็กจังเนาะเดี๋ยว โหเบิ้ลขึ้นเบิ้ลลง เดี๋ยวอาจารย์ยกขึ้นให้ดูใกล้ๆเนาะ เบิ้ลไปเบิ้ลมาปวดหัวนี่ใช้มือยกขึ้นมานะคะเนี่ย สังเกตนะเลข3ตัวนี้จะอยู่ใน10หน่วยทุกงวดเป็นระยะไม่ยาวมากนะคะท่านผู้ชมตั้งแต่2 4 5มา2 4 5มันจะไม่ค่อยชัดเนาะเบอร์เนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะไปสอนในคลิปต่อๆไปนะจะวางให้ ประมาณ 3-4 สูตรไปเลยนะอันนี้คือ2 4 5นะ10หน่วยทุกงวดโอเคจบอาจารย์มาเขียนให้ตรงนี้แล้วเนี่ย2 4 5ชอบมาที่10หน่วยทุกงวดอาจารย์ขี้เกียจเบิ้ลขึ้นเบิ้ลลงเนาะ เอาแค่นี้แหละ อันไหนที่ติด2 2 4แล้วก็5นะคะโดยเฉพาะเน้น2 4นะแต่จะเอา5ด้วยก็ได้มันไม่มีอะไรแน่นอนถ้าเพราะ3ตัวนี้ติด10หน่วยทุกงวดนะคะ แต่สักครู่นี้เราก็เรียนได้เลข7ใช่ไหมก็จะเป็น72 74 75แบบนี้ก็เป็นไปได้นะแต่ว่าในที่นี้เราเอาตรงนี้เป็นหลักนะคะ เราดูตัวแรกเลยเนาะ2 1 2 1เนี่ยติดเลข2ใช่ไหมแล้ว2 1แต้มได้ไหมแต้ม3อันนี้ได้อยู่นะ ใส่สีไปก่อนอันไหนได้ ใส่สีที่ได้ไปเลยเนาะ2 1เดี๋ยวติดดาวตัวที่ชอบแล้วกัน ได้แล้ว2 2แต้ม4อาจารย์คิดว่าไม่น่าเบิ้ลหรอกตัวเนี้ยงวดนี้ไม่น่าเบิ้ลนะคะท่านผู้ชม ตัวที่2แล้วก็เดี๋ยวอันไหนชอบจะวงกลมให้2 3เป็น มี2นะ2 3แต้ม5มันจะหลายตัวหน่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็มาคัดเอาตัวที่เราชอบ2 3แต้ม5ตัวพี่น้องคู่นี้ก็มาน่าจะมายากนะคะแล้วแต่2 4นะมีทั้ง2ทั้ง4แต้ม6 โอเค25แต้ม7ไม่ได้นะ26แต้ม8ไม่ได้ ขึ้นมาท่าที่2ดูช่องนะ ช่องที่ชอบก็คือช่องที่มันจะมี เลข2เลข4แล้วก็เลข5นะ เดี๋ยวค่อยวงกลมอีกทีนึงเนาะตอนนี้ยังจะเอาตามนี้ไปก่อน1 1แต้ม2อันนี้ไม่มีนะผ่านเลยนะ1 2มีเลข2แต้ม3 1 1นี่ก็ไม่เอาค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเราจะตามตัวสูตรนะ ของไอเนี่ยคือ no เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่ อันนี้สูตร อยู่ไหนอะ ตรงนี้นะ มองไม่ค่อยเห็นเลยเนาะเนี่ย นางพญาพารวยค่ะท่านผู้ชม มันจะถูกทุกงวดเลยไหมที่เป็นสีเหลืองๆมันจะเป็นตัวที่ไม่มาสำหรับงวดนี้นางพญาก็จะเป็น31นะคะ31นะงวดที่แล้วก็31โอเค31นะ no เราตัวที่เราจะไม่เล่นใช่ไหมสำหรับงวดนี้เขียนไปตรงนี้เลย ที่ติดเลข 3เลข1แล้วก็39ใช่ไหมอาจารย์ไม่เอาเลข3มาเขียนเลข9ไปเลย31 39จากระหว่างนางพญาพารวยกับร่ำรวยเงินทองนะ นี่แหละ3ตัวนี้ถ้ามีเราจะไม่เลือกเลยนะคะ ขอใช้ดินสอเลยเนาะ1จะได้รู้ว่ามันพูดไปแล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะงงนะคะ แล้วก็3ใช่ไหม3แล้วก็9นี่นะ ตัวที่ตัดด้วยดินสอนี้จะไม่พูดถึงเลยนะ เดี๋ยวดู25นะแต้ม7ผ่านแล้ว26ผ่านเลยใช่ไหมอันไหนผ่านอาจารย์จะตัดด้วยนี่เลย เพราะว่าไม่ได้แต้มไม่ได้แต้ม แถวนี้ยกเลิกไปเลยนะแล้วเหลือตรงนี้เหลือแค่01แต้ม1แต่ไม่ติด2 4 5ตัดไปนะคะถ้าไม่ทำแบบนี้อาจารย์จะงงนะคะ02 02แต้ม2นะแล้วก็มีเลข2อ้าวอันนี้ก็ได้อยู่นะ02 04มีเลข4 04แต้ม4อ้าวได้อยู่นะ05แต้ม5มีเลข5อ้าวได้อยู่นะ06แต้ม6ไม่มี2 4 5อ้าวผ่านเลยเนาะไม่เอาเลยเนาะ ไม่เอาละ ต่อไปอันนี้ยกเลิกไปเลย81 81ไม่มีตัวนี้ไม่เอาเพราะมันจะเอานี่คือ2ตัวท้ายเลยนะ2882มีเลข2 28แต้ม0แต้มได้อยู่นะแต้ม0แล้วก็มีเลข2ติดคู่82 83เป็นไม่เอาเลข3 84เป็น12มีเลข4นี่ได้อยู่นะแต้ม2นี่85เป็น13มีเลข5 86ไม่มีผ่าน แล้วก็แถวสุดท้าย71 7ไม่มีเลยเนาะ71ไม่มี2 4 5 72 72แต้ม9ไม่มี73ไม่เอา74เป็น11แต้ม1ได้อยู่นะ75 75ใช่ไหม75เป็น7เป็น12มันมีเลข5อันนี้ไม่มีผ่านนะเฉพาะที่ใส่สีส้มๆเท่านั้นนะที่เราจะใช้นะ22นี่ก็ตัดออกไปเลย23นี่ก็ไม่มาหรอกเลขพี่น้องนะคราวนี้เรามาดูที่เราชอบใช่ไหมเราเรียนมาขนาดนี้แล้วเราต้องมีตัวชอบ หลักหน่วยนะคะ เราต้องน่าจะมี2อันนี้จะเป็น อันนี้เราจับตรงใช่ไหมแถวที่มีตรงนี้ ก็คือ จัดได้นะคะ ก็คือเลข2แล้วก็เลข4ตรงนี้ แถวนี้ สองแถวนี้เท่านั้นที่อาจารย์เลือกให้นะคะ แล้วทีนี้ก็จะมี02สวยไหม02ก็มีแน่นะท่านผู้ชม02มีคู่ขวัญ แล้วก็มีเยี่ยม2คู่ขวัญ0ไม่แน่02 02 02 02เดี๋ยวก่อนนะ คู่ขวัญ งวดที่ผ่านมาเราก็เอาเยี่ยม อ๋อคนละอันกันเนาะเราก็ใช้เยี่ยมกับคู่ขวัญใช่ไหมก็จะมีคู่02อยู่เหมือนกันตัวนี้นะวงกลมไว้ ไม่แน่นะเลขไม่สวยเนี่ยเข้ามาแล้วยุ่งเลยนะคะ ต่อไปตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน82 82 82ก็อันนี้ก็เลขมงคลที่อาจารย์บอกตั้งแต่ตอนนั้นไว้แล้วนะแต่ว่าเป็นตัวสำรองที่ชอบใช่ไหมงวดนี้อาจารย์จะชอบตรงนี้นะคะท่านผู้ชม84แล้ว504มันออกไปแล้วมันอาจจะไม่ใช่นะหนูอาจารย์กลัวหวยออก84มากๆเลยสำหรับงวดนี้นะ84คู่นี้นะ84ติดดาวเลยเนาะ ถ้า85แล้วก็ถ้า74 74ก็เป็น11ใช่ไหมแต้ม1อยู่ตรงนี้อยู่ ตัวนี้ก็โอเคนะ7ถ้า74นะท่านผู้ชมคู่ขวัญจะไม่มีเนาะ จะไม่ติดคู่ขวัญ เลข7มันจะไม่ติดเลยนะของคู่ขวัญเนี่ยแต่คู่ขวัญมันก็เพิ่งจะหลุดมา 3-4 งวดที่ผ่านมานี่เองอะแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะหลุดได้ อันนี้สวย75 7กับ5ดูสูตรโปรดนะ3210ไม่แน่นะงวดนี้0จะตามมาอีกป่ะเนี่ย05 04แล้วจะ05มี2790นะเลขลับวงในนะท่านผู้ชม ก็จะเป็น270นะที่สวยๆแต่ไม่แน่มันอาจจะไปอยู่ที่หลักร้อยเนาะอันนี้เราเน้นแนวทางของ10หน่วยใช่ไหม เพราะสูตรพวกนั้นนะมันอาจจะไป110หน่วย อันนี้เรายังแค่10หน่วยอยู่ อาจจะไปที่100นะแต่ถ้าจับเป็นร้อยแล้วยังไงก็อย่าให้เลขใน3ตัวท้ายรางวัลที่1ที่เราจะจับต้องให้มีเลข2นะเลข7นะหรือว่าเลข0นะคะท่านผู้ชม2 7แล้วก็0 0อันนี้ก็ได้อยู่นะ อันนี้04มันออกไปแล้วอาจจะไม่ออกแล้ว85นี่ก็ได้เลขสวย เนี่ยก็เหลือแค่1 2 3 4 5 6 7ชุดเองเนาะ7ชุด7ชุดนี้นะ ถ้ามันมาตามที่เราคาดหวังไว้มันจะเป็นตัวตรงเลยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเราสลับตำแหน่งให้เป็นตรงแล้วนะเนี่ย02แล้วก็ไป05 82 84 85แล้วก็74 75นะคะท่านผู้ชมนี่อยู่ไม่กี่ตัวเอง อาจารย์พยายามเดี๋ยวดู24สิ24 42ถ้า4กับ2 4กับ2ก็ยังติดรับวงในอยู่นะก็ไม่แน่อันนี้ก็ได้อีกตัวนะ ตัวนี้ด้วยนะ แต่ยังไงอาจารย์ก็ชอบกระจุกเนี่ย กระจุกแถวเนี้ยชอบ84 85 74 75อยู่ตรงเนี้ย ที่มันสีส้มๆอ่ะ FC ก็ลองเลือกดูเนาะดวงใครดวงมันนะ แล้วก็จบจากตรงนี้อาจารย์จะไปวางอะไรล่ะ อ๋อระยะวัดดวงนะที่ FC ขอมาเนาะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยว ลดหน้าจอไป ข้างบนนู้นเลยนะเพราะว่า ท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบแนวทางที่อาจารย์วางให้แบบนี้ก็จะไปจับเองนะประมาณจับเองเนาะวันที่ไม่ต้องนะคะวันที่เอาตรงนั้นแหละประมาณนี้แหละให้เห็นถึง10หน่วยอะทุกงวดเลยนะคะ10หน่วยทุกงวดนะคือ2 4 5นะต้องติดนะคะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ